Spoil แพ็กใหม่ Infinity Evo วันที่ สี่ ครับผม วันนี้จะมีการ์ดเข้ามาใหม่ถึง ห้า ใบเลย อ่า เรามาดูกันเลยครับกับใบแรกของเราคือ Abyss ครับนี่ครับ cost ห้า stat สี่สี่ กับความสามารถของเขาคือเมื่อลงสนามทุบชีวิต cost สองกับ cost หนึ่งครับ อย่างละใบและเมื่อ follower ของเราลงบนสนามนะ โดยที่การ์ดใบนี้อยู่บนสนาม จะแจก effect ward ให้ครับจากนั้น Super Evo นะ จะแจก Crest ให้กับ leader ฝ่ายเราครับสอง turn โดย Crest นั้นจะมีความสามารถคือทุกครั้งที่เข้า turn ของคุณ คุณจะสามารถทุบชีวิต cost สามหรือต่ำกว่าได้ครับโอ้ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เพราะมันได้วอร์ดด้วยเออแต่มัน cost ห้าดิ แล้วมันต้องใช้ Super Evo ในการแบบว่าแปะ Crest นะ อาจจะต้องแย่งเซลลัสสักหน่อย อ่าและอีกอย่างคือตอนเนี้ยไอตัว cost หนึ่งของ Abyss Craft มันยังน้อยอ่ะเราอาจจะต้องรอการ์ดเข้ามาให้หมดก่อนนะ เราถึงจะแบบว่า <laughs> จัดสรรให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ ตอนนี้โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะได้วอร์ดเนี่ย และใบถัดไปก็เป็นของ Portal Craft ครับ กับตัวกระไล่ห้า stat สามสามเนาะ โดยความสามารถของเขาก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ลงบนสนามเล่นวิกตอเรียบนสนามของคุณวิกตอเรียคือตัว cost สามพลังโจมตี หก แล้วก็พลังป้องกัน หนึ่ง ครับ โดยความสามารถของนางคือได้ rush และเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีจะสร้างความเสียหายแบบ random ใส่ฝ่ายตรงข้ามตามจำนวน damage ของการ์ดใบนี้ครับ อ่า ก็คือยิง หก หน่วยแบบ random นั่นเองครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ความสามารถล่างของนางเนาะ เมื่อการ์ด puppet ของคุณลงบนสนามจะให้วอร์ดกับการ์ดใบนั้นครับ ก็คือสมมติว่าตัว cost ศูนย์ลงบนสนามโดยที่มีการ์ดใบนี้อยู่บนสนามนะ มันก็จะได้วอร์ดครับ อ่า ประมาณนี้ โอ้ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่มัน cost ห้าเลยดิ <laughs> นะครับ ต่อไปก็เป็นของ Haven Craft เนาะ กับค่าไล่ห้า stat สามสี่ ความสามารถของนางคือ Storm ครับ และเมื่อโจมตีนะ ถ้าหากคุณมี amulet สองใบหรือมากกว่าบนสนาม จะสุ่มทำลายการ์ด follower ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบครับ ก็มันมี Storm อ่ะ <laughs> ก็ก็ดีก็ดีแหละมั้ง Storm ด้วยได้คีย์บอร์ดด้วยหนึ่งใบก็ใช้ได้แหละ <laughs> ใช้ได้แหละ อีกใบนึงก็เป็นของ Dragon Craft ครับ กับค่าไล่เจ็ด stat ห้าห้า ครับ ความสามารถของนางคือ เมื่อการ์ดใบนี้ลงบนสนามจะให้ Crest กับ leader ของฝ่ายเราครับ จากนั้นเสกวานลงบนสนามสองใบครับ วานก็คือไอตัวนี้นี่ไอตัวนี้ค่าไล่สอง stat สองสองเนาะ โดยความสามารถของเขาคือมี rush นะครับ แล้วก็มาดูอีกความสามารถของนางเนาะเขาจะมีวอร์ด แล้วก็เมื่อ Super Evo นะจะ summon ในตัวนี้อีก สอง ใบ จากนั้นก็ความสามารถของเครสนะ ทุกครั้งที่การ์ดเผ่ามารินของเราลงบนสนามเนาะจะได้ฟื้นฟูเลือด หนึ่ง แต้มครับ ก็ง่ายๆก็คือลงมาปุ๊บแจกเครสแจกเครสเสร็จก็เสกสองใบเสกสองใบเสร็จก็ heal สองหน่วยครับอ่าเพราะว่าเสกสองใบเนาะถามว่าดีไหมก็ก็ดีนะความสามารถเอาไว้ยื้อก็ได้เอาไว้แบบว่าโถมบอร์ดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ไอตัวที่มันสามารถเสกไอตัวของมารีนอ่ะมันยังมีแค่ใบนี้ใบเดียวนะก็อาจจะต้องรอการ์ดมา spoil เพิ่มอีกนะผมมั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องมีเพิ่มมาอยู่แล้วแหละเออมันคงไม่ได้มีแค่นี้หรอกมั้งอ่าโอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้กับการ spoil การ์ดวันที่สี่ของเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กด subscribe ไปให้เหมือนเดิมครับโอเคครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ